ค่ะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะคะ อีกสิบกว่านาทีนะคะ เรามาอยู่ที่ราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะมีมาดูในเรื่องของตนุรักษ์ของ ดาว อังคารนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ทศพลค่ะ
ครับ ดาวอังคารอยู่ในภพกัมมะเนี่ยเขาบอกว่าอังคารนี้มันมีเกณฑ์สี่และเกณฑ์แปดนะครับ
ค่ะ
ดาวอังคารอยู่เรียนกัมมะก็หมายถึงว่าอาชีพการงานนะครับตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเจ้าชะตานะครับเมื่อดาวอังคารถึงเสาร์เนี่ยก็อาจจะมีเหตุการปรับมีการเปลี่ยนมีการโยกย้ายลาออกจากงานนะครับหางานใหม่การปรับสภาวะรับผิดชอบงานเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อลัคนาอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องให้พึงระวังอย่าไปขัดแย้งกับใครเหมือนกันเพราะว่าดาวอังคารกับ เสาร์เนี่ยมันเป็นคู่ทะเลาะคู่วิวาทะคู่แตกหักกันนะครับนะฮะ
ค่ะ ก็จะมาบอกว่าพระอังคารเนี่ยเกณฑ์สี่ถึงพระเสาร์นะคะก็คือพระอังคารเนี่ยจะมีเกณฑ์เกณฑ์สี่และเกณฑ์แปดนะคะเกณฑ์สี่เนี่ยถึงลัคนาก็คือถึงลัคนาก็คือราศีพิจิกและชาวราศีพิจิกนะคะในกลับกันนะคะเกณฑ์ของดาวเสาร์เกณฑ์สามเกณฑ์สิบก็จะถือดังถึงดาวพระอังคารด้วยนะคะในเกณฑ์นี้ก็เลยเรียกว่าดาวสององค์เนี่ยยังไงก็ถึงกันนะคะ
นะ ครับ
เสาร์ร่วมกับอังคารหรืออังคารถึงเสาร์เนี่ยก็เป็นคู่แตกหักคู่ทะเลาะวิวาทคู่วาทะ เอ่อนะคะก็เป็นคู่อุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุในที่นี้หมายถึงอุบัติเหตุกายอุบัติเหตุใจนะคะเมื่อเสาร์อยู่ที่ลัคนาและอังคารอยู่ที่กัมมะคือภพของงานนะคะแตกหักเรื่องงานก็ได้มีปัญหาเรื่องงานก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะถึงบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกหรือว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของโทสะในเรื่องของอารมณ์นะคะตรงนี้ก็พระพฤหัสยังช่วยได้นะคะเพราะว่ากุมอังคารอยู่นะคะตรงนี้ก็เลยจะบอกว่ายังไงในเรื่องที่เสียหรือว่ามีปัญหาอะไรท่านก็ใช้ความรอบคอบระมัดระวังปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องของงานนะคะจะช่วยได้นะคะแล้วก็อังคารก็ยังยังอยู่ร่วมกับพระพุธนะคะแล้วก็อยู่ร่วมพระพฤหัสตรงนี้ก็หมายถึงว่าดาวที่กุมกันก็ยังส่งกระแสถึงกันนะคะก็ช่วยเหลือได้ในเรื่องของสติปัญญาพุทธนะคะคือเรื่องของในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบด้วยเหมือนกันนะคะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของดาวใหญ่อีกองค์หนึ่งนะคะดาวพระราหูจะละเลยเสียไม่ได้เลยนะคะอยู่ในภพที่สิบเอ็ดของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกอาจารย์วธิดามีความเห็นหรือว่ามุมมองในเรื่องของพระราหูเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ พระราหูนะคะพระราหูเนี่ยก็บอกมัวเมาให้ทายราหูนะคะพระราหูนี่เป็นเจ้าเรือนพระราหูนะคะมาจากเจ้าเรือนพันธุและก็เจ้าเรือน
ค่ะ
มาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะมาอยู่ภพลาภะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนาห้าเจ็ดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ถึงวันที่สิบหกมกราห้าเก้า
ค่ะ
รวมหนึ่งปีหกเดือนหรือหนึ่งปีครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุเมื่อโคจรมาอยู่ภพลาลาภะที่ราศีกันภพที่สิบเอ็ดคือภพลาภะใช่ไหมคะลาภะนี่เขาหมายถึงลาภผลสิ่งที่ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผลประโยชน์หรือว่าการลงทุนการได้รับผลประโยชน์ที่คุ้มค่าพันธุไปว่าญาติพี่น้องวงศาคณาญาติพันธุลาภะของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะก็จะได้ลาภจากที่อยู่อาศัยหรือได้ลาภจากการเป็นนายหน้าค้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือได้ลาภจากครอบครัววงศาคณาญาติแต่ก็ให้ระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่ในเนื่องจากเป็นภพที่สี่บ้านเดิมของพระพุธนะคะพระพุธซึ่งเป็นคู่ศัตรูของพระราหูเนี่ยให้ระวังเรื่องการขัดแย้งคำพูดหรือเอกสารสัญญาด้วยนะคะ
ค่ะ ก็คือพระราหูเนี่ยเป็นภพที่สี่ของลัคนาราศีพิจิกนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ มาอยู่ในภพที่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ทศพลมีเสริมตรงนี้หน่อยไหมคะ
กับราหูตอนนี้โคจรเข้าสู่ภพลาภะภพที่สิบเอ็ดถือว่าดีนะฮะแต่ว่ามองว่าราหูตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของโจโลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโจโลเลิกมันก็จะมีเรื่องการเล่ห์เหลี่ยมชิงไหวพิงพริบนะในเรื่องลาภผลรายได้การลงทุนอะไรต่างๆมันก็อยู่ในเรื่องของการอะไรเก็งการเก็งกำไรต่างๆเนี่ยแต่ราหูมันเป็นเรื่องของอะไรฮะการพนันลุ่มหลงมัวเมาอะไรต่างๆก็มักจะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอาจารย์วันธิดามีอะไรเสริมเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยดาวราหูมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์
ค่ะ
ครับ
ดาวพระราหูกับพระอาทิตย์เนี่ยดาวพระราหูเจ้าเรือนพันธุจรมาอยู่ภพลาภะที่ราศีกันมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดาวคู่นี้เมื่อมาเจอกันนะคะก็จะเดือดร้อนแล้วก็ศัตรูจะคิดร้ายหรือว่าลาภผลที่ได้มาก็จะอาจอาจจะหมดไปก็ได้นะคะ
ครับ
และให้สังเกตดาวจันทร์และดาวพระราหูของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ
ครับ
ดาวจันทร์เนี่ยส่งกระแสถึงกันดาวจันทร์กับดาวพระราหูจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าดาวจันทร์ที่เป็นพินทุบาทด้วยนะคะเป็นพินทุบาทพินทุบาทคือจุดช้ำจุดเสียจุดร้าวจุดแตกจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะสรุปได้ว่าพระราหูองค์นี้เป็นเจ้าเรือนที่สี่นะคะ มาอยู่ในเจ้ามาอยู่ในภพที่สิบเอ็ด อันเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่บ้านคู่ศัตรูนะคะ แต่ว่าพระราหูอยู่ตรงนี้อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ เขาเรียกพันธุลาภะนะคะ ทำให้ชาวราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ลาภะคือลาภผลคือโชคคือความสำเร็จ ท่านจะมีความสำเร็จหรือว่าได้ได้ลาภนะคะ เกี่ยวกับพันธุอย่างที่ว่าไปแล้วว่าพันธุลาภะได้ลาภลาภที่นี้หมายถึงว่าจะซื้อจะขายเรื่องของบ้านเนี่ยได้แบบเออแต่ว่าได้แบบไงได้แบบเหนื่อย เพราะว่าโจโรนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของตรงนี้พระราหูอยู่ในเรื่องของโจโรเลิกนะคะ การทำการแย่งการทำซึ่งหน้า คือต้องตัดสินใจทำแล้วถึงจะได้ในเรื่องของลาภผลในเรื่องของบ้านของหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ พระราหูมาจากภพเรือนที่ดีนะคะมาอยู่ในเรือนที่ดีด้วยก็ทายดีแต่ว่าเนื่องจากเป็นดาวบาปเคราะห์พออยู่ในบ้านคู่ศัตรูปั๊บ นะคะให้ระวังเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาจะซื้อจะขายการติดต่อในหน้าเจรจาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณก็จะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบนะคะอันตรงนี้มองว่านะคะมองว่าในเรื่องของการเซ็นสัญญาคุณอย่าตัดสินใจนะคะอย่าด่วนนะคะอย่ารีบนะคะเมื่อพระราหูเนี่ยอยู่บ้านคู่ศัตรูนะหนึ่งนะคะอยู่บ้านคู่ศัตรูแล้วยังไม่พอยังมีดาวพระอาทิตย์ร่วมอยู่ด้วยนะคะพระอาทิตย์เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะแล้วก็พระราหูก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยนะคะเมื่อดาวบาปเคราะห์ทั้งสององค์มาอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดนะคะของเอ่อลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนงานนะคะกัมมะลาภะก็มีลาภเกี่ยวกับงานได้นะคะลาภเกี่ยวกับงานหรือว่าเอาบ้านบ้านที่คุณอยู่เนี่ยทำเป็นกิจการนะคะเปิดสำนักงานหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยคุณก็จะมีลาภตรงนี้ถือว่าดีนะคะแต่ว่าให้ระวังให้ระวังเรื่องอะไรเรื่องสายตาเรื่องสายตานะคะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอาทิตย์คือสายตาเมื่ออยู่ร่วมกับพระราหูนะคะ ตามีการอักเสบมีการช้ำนะคะสายตาเคืองนะคะขุ่นเคืองนะคะและอย่างเมื่อตะกี้นี้เมื่อสักครู่นะคะ อาจารย์วันธิดาว่านะคะ พระราหูเนี่ยโยกหน้านะคะไปเจอดาวจันทร์แล้วก็ร่วมเสานะคะมีทั้งดีและเสียนะคะ จันราหูคู่สมพลอันนี้คือทายดีแต่จันราหูคู่หนี้สินเนี่ยคุณจะมีภาระเกี่ยวกับหนี้สินเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นี่แหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินสดหมุนเวียนนะคะพระราหูเจอพระเสาร์นะคะโยกหน้าเจอพระพระเสาร์เหมือนกันเป็นคู่มิตรค่ะคู่มิตรตรงนี้ทายในเรื่องของคู่มิตรโชคลาภใหญ่นะคะโชคลาภใหญ่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องสหัชชะเกี่ยวกับเรื่องพันธุนะคะก็เรื่องบ้านอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะจากตรงนี้ นะคะแล้วก็ยังมีอีกองค์หนึ่งค่ะ ในภพที่สิบสองยังมีดาวอยู่ด้วยนะคะมีดาวพระเกตค่ะเราก็มาคุยถึงเรื่องดาวพระเกตในภพที่สิบสองนิดนึงนะคะ อาจารย์ทศพลมี คำหรือว่ามองพระเกตตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พระเกตอยู่ในภพวินาศมันก็ทำให้การพลิกผันการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่ามันอยู่เป็นเจ้าเรือนของดาวศุกร์ไงเพราะว่ามันไปตีโกนถึงเสาก็มองว่าก็อาจจะเป็นเรื่องการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเนาะอาจจะเรื่องที่อยู่อาศัยนั่นแหละแล้วความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องไปอะไรต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะดาวเกตอยู่ในภพวินาศเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ถือว่าดีนะครับ
ค่ะ ค่ะก็อาจารย์ให้ความหมายว่าอาจารย์วันธิดามีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะ สำหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะหรือว่าลัคนาราศีพิจิกนะคะให้ตั้งมั่นให้มีสตินะคะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวพฤหัสนี่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะดาวพฤหัสนี่หมายถึงสติปัญญาหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนมีคำที่ว่าท่านท่านเขากล่าวไว้นะคะว่าเจ็ดพระเคราะห์จรมาหมายฆ่าฟันหากองค์ครูป้องกันมันผันหนีเพราะองค์ครูศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธีพวงไพรียกมาระหาใจหากองค์ครูท่านขุนฉุนพิโรธประกาศโทษลงทันพลันตักใส แม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็ไม่อาจจะช่วยต้องม้วยมอนหมายถึงถ้าดาวพฤหัสบดีดีเนี่ย ก็มีชัยไปกว่าครึ่งอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็อาจารย์สรุปว่าในเรื่องของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ อาจารย์ทศพลมีอะไรรวมๆโดยรวมๆมีอะไรจะเตือนหรือจะบอกกับ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกไหมคะ
ก็ ลัคนาชาวราศีพฤศจิกหรือตอนนี้เนี่ยก็ต้องระวังมฤตยูนะแล้วก็ศุกร์แล้วก็เสาร์ซึ่งตรีโกณถึงกันนะครับก็ต้องระ
ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะ
ค่ะ
สุขภาพการรักษาอะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงอะไรฮะการกินยาที่ผิดประเภทด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ก็โดยสรุปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ก็ว่าเป็นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็เริ่ม ถ้าว่าโดยรวมนะคะ พระเกศอยู่ในภพที่สิบสองนะคะ พระเกศคือเอ่อวิญญาณธาตุนะคะ ท่านก็อาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ พระเกศเนี่ยก็เลยจะบอกว่ามี การคุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มดวงชะตา เพราะว่าอยู่ในภพที่สิบสองเนี่ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยท่านก็ต้องยึดในเรื่องของ สติปัญญานะคะ ในเรื่องของเอ่อ คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม อันนี้รวมไปถึงดาวพระพฤหัสได้ด้วย ซึ่งอยู่ในภพที่สิบ ภพที่สิบเนี่ยนอกจากเป็นกรรมะเป็นกรรมเก่าและเป็นกรรมปัจจุบันได้ด้วย เพราะว่าพฤหัสจรมาอยู่ในภพที่สิบเนี่ยกรรมปัจจุบันของท่านเนี่ยให้เร่งทำบุญสะสมสร้างความดีหรือมีสติปัญญา มีปัญหาอะไรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ และในทางตรงกันข้ามนะคะ ในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ พระเกศนะคะอยู่ในภพที่สิบสองนะในสิ่งที่ลึกลับซับซ้อนในสิ่งที่มองไม่เห็นซ่อนเงื่อนต่างๆ ท่านก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ แล้วก็ให้คุณกับลัคนาท่านด้วยนะคะ โดยส่วนรวมโดยทั่วไปก็อยากจะบอกชาวราศีพิจิกว่าหนึ่งนะคะ เมื่อเสาร์ทับลักษณ์เนี่ยโทษทุกภัยทับลักษณ์เนี่ยท่านต้องมีสติมีความวิริยะ แล้วก็มีความอดทนเยอะๆมากๆด้วยนะคะ พระเสาร์เป็นดาวที่โคจรช้านะคะ เปรียบได้ก็ว่าเป็นดาวธาตุดินอันดับต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดเรื่องกับท่านไหมเกิด แต่ว่าไม่ได้เกิดแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เรื่องค่อยๆมาเหตุค่อยๆเกิด เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามุมมองในที่ดีเราก็มองว่าพระเสาร์เนี่ยค่อยเป็นค่อยไปอ่ะความโทษทุกข์ทั้งหลายเนี่ยค่อยๆมา เพราะฉะนั้นท่านก็มีเวลาที่จะตระเตรียมหรือว่าเตรียมนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ในเรื่องที่จะมาให้มีสติมากๆนะคะ พระมฤตยูเนี่ยก็ส่งผลถึงท่าน มฤตยูก็เป็นดาวอาเพศอีก เป็นดาวบาปเคราะห์องค์ใหญ่อีกนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องระมัดระวังทั้งโทษทุกภัยทั้งภัยอาเพศนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ท่านก็ไม่ได้เสียท่าทีเดียวนะคะ ดาวพฤหัสท่านได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ พระศุกร์ก็ยังได้ช่วยเหลือท่านยังได้นะคะ ถึงจะเป็นดาวที่โคจรไว แต่ก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ถึงนึกถึงพระพฤหัสมากๆนะคะ พระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคุณธรรม เป็นศีลธรรม เป็นดาวที่ว่าจิตใจนะคะ จิตใจที่ตั้งมั่นนะคะ มีสติ มีปัญญา มีความหนักแน่นมั่นคง ท่านมีปัญหามีอะไรเนี่ย ท่านก็จะ มองในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ พระราหูยังไงท่านก็จะต้องมี ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะช่วงนี้กว่าจะรอดพ้นไปได้ก็คือ สิบหก มกราคมปี ห้าเก้า นะคะ เอ่อพุธอันธพาลวิวาทราหูนะคะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาเนี่ยจนถึงต้นมกรากลางเดือนเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านจะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะท่านก็จะต้องระมัดระวังมากๆนะคะอย่ารีบอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็เอกสารสัญญาช่วงนี้ดาวพุธก็โคจรเอ่อผิดปกติคือโคจรทักนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่ออะไรเนี่ยยังไม่เป็นผลสำเร็จยังขัดอกขัดใจนะคะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายด้วยนะคะก็เป็นในเรื่องของพุธอันธพาลวิวาทราหูเข้าไปอีกอีกรอบนึงนะคะก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดละกันในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือมีปัญหานะคะตรงนี้ก็ให้รอนะคะประมาณต้นเดือนหน้าท่านก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพกินยาหาหมออย่างที่อาจารย์ทศพลว่านะคะเสริมไปอีกนิดนึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดาวพระอาทิตย์ก็คือบิดาคือสายตานะคะระวังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็อาทิตย์นี้ก็คือสายตาก็สายตาผ้ามัวมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะคะ อาทิตย์จรมาตรงนี้สามสิบวันอยู่ร่วมกับราหูเนี่ยจะเข้าคลาดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะเมื่อพระจันทร์จรมาอยู่ที่ราศีมีนนะคะก็จะเกิดคลาดอุปราคานะคะเกิดอุปราคาเต็มดวงนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะก็ระมัดระวังนะคะมีความ ไม่ประมาทในชีวิตนะคะทั้งที่จะเกิดคลาดหรือไม่เกิดคลาดเนี่ยท่านก็ต้อง ตรงนี้สองปีนี้ท่านก็โทษทุกข์แล้วก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะคะแล้วยังมาเกิดคลาดอีกเกิดในภพที่ห้าและภพที่สิบเอ็ดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะมีสติปัญญานะคะแล้วก็มันในเรื่องของสวดมนต์ภาวนาหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ ศีลธรรมจริยธรรมนะคะตรงนี้ก็ให้ท่านก็ รอบคอบนะคะเป็นกำลังใจให้กับท่านละกันตอนนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะมาถึงเบรกสุดท้ายนะคะ เราทั้งสามคนต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะทางสถานีผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะที่ให้โอกาสเราทั้งสามคนมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะคะให้มาในเรื่องของสาระความรู้ตรงนี้นะคะวันนี้นะคะอาจารย์วันธิดาสงขาวอาจารย์ทศพลวงทองแล้วก็ดิฉันสุภัสสรสีงามนะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ